ทีนี้ของสัปดาห์นี้มันเป็น เนื้อหาเกี่ยวกับลักษณะ การนำเสนอของ ละครสากล หมายถึงอะไรเดี๋ยวมาดู ตัวชี้วัดในเนื้อหานี้ก็สามารถแสดงละครได้ แล้วก็วิเคราะห์แก่นของบทละครวิเคราะห์ของตัวละครเสื้อผ้าเทคนิคต่างๆนี้นักเรียนสามารถวิเคราะห์ได้เกี่ยวกับละคร นี่มาดูความหมายของลักษณะของการนำเสนอ ของละครสากลหมายถึง คือละครมันก็จะมีบทละครใช่ไหมพอมีบทละครปุ๊บที่ผู้ประพันธ์ในบทละครนี่กำหนดไว้อะมันเป็นแบบไหนแล้วตัวละครเป็นคนสื่อสถานการณ์ของต่างๆออกมาให้ผู้ชมได้รับทราบว่าละครกำลังแสดงบทอะไรเรื่องอะไรมีความเป็นมายังไงก็คือ ตัวละครเป็นสื่อเป็นคนสื่อการสื่อสารสถานการณ์ออกมา จากบทละครที่ผู้ประพันธ์เป็นคนแต่งไว้กำหนดไว้ว่าให้เป็นแบบไหน ทีนี้มาดู ลักษณะของการนำเสนอเนี่ยมันมีอยู่สองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งเขาเรียกว่าการนำเสนอแบบไม่เหมือนจริง จุดมุ่งหมายก็คือการนำเสนอไม่เหมือนจริงนี่จุดมุ่งหมายการละครของไม่เหมือนจริง มันเป็นบทละครที่เป็นการแสดงที่ มันยังไม่ออกแนวชีวิตจริงยังไม่สะท้อนชีวิตจริงก็คือเหมือนเป็นพวก จินตนาการเพ้อฝันพวกฉาก การสร้างสรรค์ก็จะมีความหรูหรา จะเอาความหรูหรามากกว่าแม้กระทั่งเครื่องแต่งกายหรูหราสวยงามจะโชว์ความ หรูหราแล้วก็โชว์ความที่แบบ วิจิตรการตาหรูหรามากกว่าภาษาที่ตัวละครพูดอย่างเช่นมันจะเป็นพวกโคลงเป็นฉันเป็นกาเป็นกรตัวละครจะแสดงเองก็ได้หรือไม่แสดงหรือไม่พูดเองก็ได้อย่างเช่นโขนของเราเนี่ย เขาเรียกว่าละครแนวไม่เหมือนจริง คือมันจะมีคนพากย์ให้แล้วก็ ตัวละครนี่ก็แสดงท่าทางประกอบ ว่าถ้ารักถ้าไปกำลังจะไปนู่นอะไรเงี้ยตัวละครเป็นคนแสดง อย่างถ้าเป็นละครสากลอย่างเช่นงิ้ว เนี่ยเขาก็ มีร้องเอง อะไรก็ว่าไป แสดงเองด้วยร้องเองด้วย อันเนี้ยคือความสามารถของนักแสดงและอุปกรณ์ก็ อุปกรณ์ฉาก ทุกอย่างที่ใช้ในการแสดงเขาจะเอามาทุกอย่างให้มันพร้อมเลย อะไรมีมาเนี่ยเอามาแทรกให้หมดเลยให้ผู้ชมดูแล้วแบบว่า ดูแล้วน่าสนใจดูแล้วรู้สึกว่าชื่นชอบน่าติดตามอะไรเงี้ยบางคนจะชอบละครแนวนี้คือผู้ชมจะชอบละครแนวนี้ คือผู้ชมนั้นเนี่ยเป็นคนที่มีความจินตนาการสูงมากคนที่ดูละครเนี่ยถึงอาจจะไม่ใช่ผู้เขียนบท ไม่ใช่ผู้เล่นละครแต่เป็นผู้ชมที่ดี ผู้ชมเขาก็จะมีการศึกษาในการ บทละครเรื่องนี้มีความเป็นมาเข้ามีตัวละครอะไรบ้างเนื้อหาเกี่ยวกับประมาณไหนอย่างเงี้ยเขาก็ต้องไปดูไปอ่านมาถ้าอย่างคนเราเนี่ยมันก็จะแสดงอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องรามเกียรติ์ใช่ไหมมันก็จะมีเป็นตอนหลายตอนมากถ้าคนอยากจะดูเนี่ยเขาก็ต้องไปอ่านเรื่องนี้มาก่อนอันนี้คือลักษณะของผู้ชมเนาะผู้ชมที่ดีทีนี้อันสุดท้ายคือละครแนวไม่เหมือนจริงมันก็จะมีทั้งความสุขแล้วก็ มีทั้งความโศกเศร้าอยู่ในตัวเนาะแยกให้ออกว่าครั้งที่แล้วครูพูดถึงเรื่องสุขนาฏกรรมแล้วก็โศกนาฏกรรมเนาะสุขก็คือจบแบบมีความสุขโศกก็คือจบแบบไม่มีความสุขจบแบบพลัดพรากอะไรก็ว่าไปอันนั้นคือแนวละครแต่วันนี้คือการนำเสนอต้องแยกคำนี้ให้ออกว่าการนำเสนอคืออะไรอันนี้วันนี้เราพูดเรื่องแนวไม่เหมือนจริงเนาะคือการนำเสนอของละคร ทีนี้ จะยกละครแนวไม่เหมือนจริงของละครอินเดียชื่อ กะทักกะลิ กะทักกะลิเขาก็จะสวมหน้ากากเหมือนโขนนะ วาด แต่งหน้าเพ้นหน้าถ้าเป็นของไทยก็จะเป็นโขนก็จะสวมหัวโขน ทีนี้มาดูเรื่องราวที่ครูจะยกมาคือกะทักกะลินี่ เป็นละครพื้นเมืองแล้วก็เป็นศิลปะโบราณของอินเดียทีนี้ เรื่องคาถากะลิของอินเดียนี่เขาก็จะแสดงในโรงละครกลางแจ้งเขาก็จะมีโรงละครของเขานะในภาพเนี่ยเรื่องในภาพเนี่ย เรื่องที่เขาเล่นคือเขาจะเกี่ยวกับพวกเทพเจ้าอยู่แล้วเพราะว่าของเขานี่ต้นกำเนิดเกี่ยวกับ วัฒนธรรม แม้กระทั่ง นะพวกศาสนาความเชื่อเนี่ยอยู่อินเดียเยอะมากดังนั้นเรื่องที่เขาแสดงมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องตำนานเกี่ยวกับเทพเจ้า และการแสดงของเขานี่ เขาก็จะมีคน เล่นดนตรี มีคนร้องมีคนพากย์ยืนอยู่ข้างหลังเหมือนโขนเราคนแสดงก็จะมีหน้าที่แสดงไป คนที่มีหน้าที่ร้อง คนเล่นดนตรีหรือคนพากย์เนี่ยเขาก็จะอยู่ข้างหลังเขาจะทำหน้าที่ของเขาไป แล้วก็ตัวละคร ก็จะทำท่าทางไปตามจังหวะ บทบาทที่เขาได้รับ ส่วนการแสดงออกในทางสีหน้า อวัยวะทุกส่วนที่เขาสื่อออกมาอย่างเช่น คนที่ได้รับบทบาทหนึ่งเป็นตัวอะไรเขาก็จะแสดงบทบาทนั้นออกมา ทีนี้ในเรื่องนอกจากเขาจะแสดงละครแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีลักษณะในการเต้นรำประกอบ ทีนี้เรื่องที่เขานำมาแสดงนี่คือเขาจะนำเอามหากาพย์ที่เขามีอยู่ในคัมภีร์ อย่างเช่น มหากาพย์เรื่อง มหาภรตะ รามายณะ แล้วก็นิยายที่เขาอยู่ในคัมภีร์ของเขาอยู่แล้วเขาก็จะเอา มาทำเป็นบท แล้วก็เอามาแสดง เหมือนของเราวรรณคดีในภาษาไทย เรื่องอะไร เรื่อง มัทนพาธา เรื่อง อิเหนา อุณรุตครูมี การแสดงเนาะให้ ดูลักษณะหนึ่งการเขาแต่งหน้า สอง เสื้อผ้าเขาใส่ยังไง แล้วก็ดูลักษณะการแสดงของเขาคร่าวๆ
ഇതിലെ കഥാപാത്രത്തെയും കലാകാരന്മാരെയും പരിചയപ്പെടുത്താം. സീതാസ്വയംവരം: പരശുരാമൻ കലാമണ്ഡലം സൂര്യനാരായണൻ, ശ്രീരാമൻ മുകുന്ദൻ, സീത.
ทีนี้มาดูละครแนวเหมือนจริงนะคะละครแนวเหมือนจริง มันจะมุ่งเน้น สภาพชีวิตความเป็นจริง สะท้อนออกมา คือเป็นละครที่ไม่เพ้อฝันเอาความจริงมาแสดง ตัวละครก็เป็นคนสื่อ บทบาทออกมาให้ผู้ชมได้รับทราบว่ากำลังแสดงเรื่องอะไร สถานที่ที่เขาตกแต่งนี่จะใช้ฉาก อุปกรณ์การแสดงนี่ ที่มีจริงใช้ในการแสดงนะคะ ละครแนวเหมือนจริงก็ยังมีเค้าโครงของ เนื้อเรื่องประเภทนี้อยู่ มีทั้งสุขและโศก นี้มาดูสรุป ลักษณะของละครเนาะแบ่งออกเป็น2ลักษณะคือละครแบบไม่เหมือนจริงก็จะมุ่งเน้นให้ผู้ชมทราบ วิธีการแสดง ที่มันไม่ใช่ชีวิตจริงฉากคือสร้างสรรค์ด้วยความหรูหราสวยงามเครื่องแต่งกายหรูหราและยิบระยับภาษาที่ใช้ก็จะเป็นโคลงฉันท์กาพย์กลอนใช้อุปกรณ์ตกแต่งฉากแม้กระทั่งอุปกรณ์ประกอบการแสดงก็จะใช้เพื่อให้มันดูยิ่งใหญ่ สวยงามอลังการเนาะละครแนวไม่เหมือนจริงแล้วก็ผู้ชมจะเป็นผู้ชมที่สุดยอดคือเป็นผู้ชมที่ต้องใช้จินตนาการสูงในการรับชม ละคร แนวไม่เหมือนจริงก็มีทั้งสุขและโศกอยู่ในตัวเนาะ แล้วแต่เรื่องที่ผู้ประพันธ์ จะนำเสนอว่าให้ละครนั้นเป็นแนวโศกนาฏกรรมหรือโศกนาฏกรรมส่วนละครแนวเหมือนจริงก็นี่มุ่งเน้นสภาพความเป็นจริงสะท้อนชีวิตจริงไม่เพ้อฝันเนาะตัวละคร ต้องเป็นคนจริงๆออกมาถ่ายทอดให้แสดงให้ผู้ชม ได้ชม ภาพที่ปรากฏบนเวทีสถานที่เครื่องแต่งกาย ฉากอุปกรณ์ เป็นภาพที่ปรากฏ ในชีวิตจริงที่มีอยู่แล้วเอา มาสร้างแล้วก็เอามาประกอบ ในฉากในการแสดงเนาะละครก็จะมีทั้งสุขนาฏกรรมและโศกนาฏกรรมนะคะ จบเนื้อหาในวันนี้แล้วที่ใครจะถามอะไรไหมคะ ไม่มีโอเค เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ